เป็นหูฟังที่ใช้โคตรดีจริง รุ่นนี้ใช้ดีจริงครับ ชอบมากกับ soundcore Liberty 5 ด้วยระบบ Adaptive ANC 3.0 ตัดเสียงรบกวนขั้นเทพ ไปหาดูรีวิวจากหลาย ๆ ช่องได้เลยครับ ด้วยอัลกอริทึมต้านลมอัจฉริยะลดสัญญาณรบกวนจากลมได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งเสียงจากการฟังและการใช้ไมค์ของหูฟังตัวนี้ รุ่น Liberty 5 ตัวนี้ที่ผมใช้ในชีวิตประจำวันพกพาสะดวกไปไหนพาไปด้วยทุกที่ ด้วยเทคโนโลยี Dolby 3D Audio ดูหนังฟังเพลงโคตรจะชัดจริง ๆ ครับ เชื่อมกับแอป soundcore เพื่อปรับตั้งค่า ไม่ว่าจะเป็น EQ ซึ่งเขามี preset มาให้ถึง 22 แบบเลย หรือจะเปิดโหมด Dolby Sound 3D Audio ที่ผมบอก หรืออยากจะ custom เสียงเองก็ทำได้เช่นกัน และถูกใจคอเกม เรามีฟังก์ชัน Gaming Mode มาให้ ช่วยลดอาการ delay ของเสียงในระหว่างเล่นเกมได้ดี รุ่นนี้มีโหมดใช้งานที่นานขึ้นสูงสุดถึง 48 ชั่วโมงเลยครับ ซึ่งรุ่นนี้ก็เป็น fast charge เพียงแค่ 10 นาทีใช้งานได้ถึง 5 ชั่วโมงเลย กันน้ำกันฝุ่นละอองฝนโดนเหงื่อได้สบายๆ เป็นว่าใช้งานดีจริงครับสามใบเทามีทอนแต่ฟังก์ชันการใช้งานสู้พวกราคาหลักหมื่นได้สบายๆเลย ดูจากรีวิวช่องอื่นๆได้เลยครับ ทุกคน confirm เป็นเสียงเดียวกันว่าเสียงคมชัดขั้นเทพกาที่ตะกร้าเลยครับ
See you next day on Boy Next Day Channel.